English on Tour ร่วม on Tour โดย Mu X The Next Peak คอลใหม่ออกเราก็ออกค่ะ ออกจากบ้านอย่างไวมา The Mall Life Store นะคะ ก็แหมจะให้พลาดได้ยังไงล่ะคะ เรามันนักสะสมตัวยงอยู่แล้ว สะสมอะไรเนี่ย ก็ใส่ไปเลยจุดจุดจุด collector jersey collector สะสมเสื้อกีฬา sneaker collector รองเท้ากีฬา เสื้อกีฬาไม่เคยพลาด รองเท้ากีฬาไม่เคยผ่อน มีครบทุกคอล เรียกว่ามีเป็นตั้งๆนะคะ I hoard sneakers เป็นคนที่สะสมรองเท้ากีฬา มีเยอะมากค่ะ รองเท้าวิ่งเนี่ยก็มีเยอะพอๆกับใบเสร็จเลยค่ะ ก็เพราะว่ามันสามารถเอามาสแกนสะสม M Point ผ่าน M Card Line Connect แลกสิทธิพิเศษอะไรต่างๆ ได้อีกนะสิคะ แหม นอกจากจะเป็นนักสะสมรองเท้ากีฬาแล้วเนี่ย ยังเป็นนักสะสมใบเสร็จด้วยนะคะ <laughs> ความสนุกสนานในวันนี้ขอขอบคุณ m i X The Next Peak และ The Mall Life Store ที่สนับสนุนสถานที่ on tour ในวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ